สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Rack Monster นะครับ โอ้โห แบบซาโตชิปิกาจูเลยนะ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับว่าตัวไหนควรปั้นจากประสบการณ์เล่น closed beta ก็ rate win มีก็ชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะ แต่ว่านี้เพิ่งมาเล่นนะครับ เออเดี๋ยวบอกขอบอกก่อน สาม อาชีพแตกต่างกันยังไง มันไม่ค่อยต่างกันนะ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบอะไร มันจะมีท่าใหม่ในการตีเข้าบอสตรงๆเลย สาม อาชีพอย่างเออ Swordsman Archer Mage นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย มาถึงตัวละครที่ควรปั้นนะครับ Open Beta มีแปลกบาโฟเมตนะครับ แต่จะมีปัญหาการอัพตัวเพราะหายาก แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก บาโฟเมตดีไหมดีครับ อันนี้มี test แล้วแต่ว่าบาโฟเมตจะต้องลงไปในส่วนการเคาน์เตอร์นะ บางคนชอบลงบาโฟเมตไปก่อน อันนี้อันนี้พลาดครับ บางทีเราเจอบาโฟเมตเขาลงก่อน เราค่อยลงตาม พอบาโฟเมตลงมามันจะติด stun ทั้งจอเลย แล้วมันจะสวนดีมาก แล้วมันจะมีท่า เออตะเกียครับเห็นไหมที่มันมีเคียวหมุนๆรอบตัวไอ้ตรงนั้นนะดีมาก มันกวาดมอนพวกกีกี้ เรียกว่าเป็นตัวมาปราบกีกี้โดยตรงเลย แต่ว่ามันก็มันก็โดนกีกี้ฆ่าตายง่ายเหมือนกันแปลกวะแปลกเนาะ จระเข้หมีไม่ค่อยชอบนะ มันมันตายง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเอ่อทางเข้าหอผ่านอย่างเงี้ย ทางโล่งสะดวกก็เอาพี่เคบุกเข้าไปก็ได้ครับ แต่เคมันนิ่มมากหมีเลยไม่ใช้นะ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนบัญชีก็สามารถวางที่ไหนก็ได้ครับ มันจะตีเข้าโกเลมโดยตรงเลยค่อนข้างตึงอยู่นะ ค่อนข้างตึงอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวหมีเอามาใช้ก็ได้ หมีจะบอกบอกว่าหมีใช้เจ้าโคบอนโหดกว่าเยอะเลย โคบอนมันแบบ เอ่อมันยิงไกลมากอะ่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะลอบยิงตุ๋ยหออีกฝั่งหนึ่งได้นะ ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งว่างนะครับ มันก็แต่เพื่อนๆใช้โซฮีไม่ work ถ้าใช้โซฮีมาใช้บัญชีเก่งกว่าครับ บัญชีมันตีทั้งฉากเลย ถ้าเกิดไม่มีตัวอะไรกั้นนะ บัญชีมันยิงเข้าหอ หอหลักเข้าเซนได้เลยครับ ต่อไปตัวที่ควรปั้นก็ก็บินสตรีมเมอร์ก็ดีนะ ไอ้ก็บินสตรีมนะครับ ก็ค่อนข้าง ตัวนี้มันจะพุ่งเข้าไปโจมตีหอเดียวไม่ค่อยสนใครนะครับ เพื่อนๆเห็นบ้างที่เป็นรูปหอเห็นบ้างตัวละครเนี่ยมันคือมันก็คือการโจมตีที่หออย่างเดียว ถ้าเป็นรูปโล่ก็คือเป็นตัวแท้งอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อไปหมาตัวนี้ Desert Wolf Baby หมีใช้ตลอดดีมากลงห้าตัวครับ เอาไปตีหอตีอะไรเอาไปกันฐานอะไรดีหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนพี่ เอ่อ พี่ปลาหมึกแล้วกันปลาหมึกนี่หมีก็ใช้ตลอดเลยได้ทั้งบกได้ทั้งอากาศเลยนะครับ Goblin ไม่ work Goblin X ไม่ work ถ้าถ้าเกิดไปใช้ Goblin X ไปใช้ Goblin Archer ดีกว่า ต่อไปเป็นส่วนพี่หมีกิซซี่นะครับ ดีมากทั้งแท้งทั้งโอ้โหทุกอย่างดีหมด บางทีพลิกเกมเพราะพี่หมีนี่หลายครั้งแล้วนะ เพราะว่าพี่หมีจะพุ่งไปตีหออย่างเดียวนะครับ ตัวที่ควรปั้นต่อไปก็คือ Kobold Archer เป็นตัวละครที่ลงมาแค่สามดาว แต่ว่า defense ของแกกับเลือดค่อนข้างตึงเป็นตัวแทงนะครับ เอาไว้กันบ้านพังได้เป็นอย่างดี ปิโกะไม่ค่อยปิโกะมันจะไวกว่าหมีครับปิโกะจะไวกว่าหมี แต่ว่ามันจะเลือดน้อยกว่าหมีถึกกว่าเยอะ ต่อไปเป็นในส่วน อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ GVIP เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ ชอนชอนนี่หมีก็ลงนะ ชอนชอนหมีเก่ง ชอบ เพราะว่าคือเกมนี้หมีมองว่า ลงหลายตัวไม่ได้เปรียบกว่าตัวหนึ่ง ลงหลายตัวคือ ตัวหนึ่งมันอาจจะมี status ที่เยอะบอกว่าจริงต่อห้าตัวรุมกระทืบยังไงตัวเดียวก็ตายครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้หมีมองว่าเน้นเป็นตัวตัวลงเยอะๆจะคุ้มกว่า ต่อไปเป็นส่วน Kobold Archer ค่อนข้างดีเพราะว่าระยะการยิงของน้องไกลมากครับ ถ้าเกิดวางดีๆไม่มีคนมาตีน้องนะเห็นไหมมันยิงเข้า golem แบบไม่มีใครกันก็คือยิงหอหล่อยสบายๆหมีก็เลยใช้มากกว่าบัญชีนะ ต่อไปตัวที่ควรปั้นอีกใช่ไหมครับ นี่เลยพี่หนูแต่หมียังเปิดไม่ได้นะครับ ลงทีนี่เป็นคาราวานนารูโตะแยกร่างเลยนะ อันนี้เอาไว้ตีพวกบาโฟเมตตีพวกเออคีเมล่าตัวฆ่าพวกตัวใหญ่เลยครับ อีกตัวคือคือน้องหมูครับ น้องหมูสี่ตัวค่อนข้างดี เนี่ยหลักๆที่หมีใช้ตอน open ก็มีแค่นี้ แต่ว่ามันจะมีในส่วนที่หมีเคยลองแมงป่อง แมงป่องมันจะพุ่งเข้าไปเลยครับ ชนพวกกีกี้ แล้วมันจะเข้าไปเอ่อทำลายป้อมดีมาก ถ้าเกิดเข้าไปถึงป้อมได้นะ ค่อนข้างดีนะครับ แมงป่องมันคือตัวเคลียร์กีกี้มากกว่า ตัวอื่นมันก็จริงๆ โอ พี จริงๆหมีว่าให้มังกรแต่ว่า patch นี้หมียังไม่เห็นคนใช้ อาจจะมีแต่เอายากแล้ว ตอน closed beta มังกรนี่โกงมากอ่ะเพื่อนๆดูเห็นไหมลงตรงไหนก็ได้มันยิงไฟตั้งแต่ฐานเลยครับ ยิงทีนี่คือ แรงมากนะ พวกกีกี้โดนทีเดียวคือยกครัวเลยครับ มีกี่ตัวก็ตายหมดประมาณนี้ แถมยิงโดน golem ด้วยตึง อ่านี่หมีแนะนำตามที่หมีใช้นะ เพื่อนๆก็ลองไปดูได้เรียกหมีก็หมีก็เล่นแค่นี้แหละก็ชนะสบายๆ ถ้าเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมครับ เปลี่ยนอาชีพหมีคงไปเล่น Archer เหมือนเดิม เพราะว่าหมีชอบ เล่น Archer ทุกทุกเวอร์ชันอ่ะ เอาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นครับรับประกันทุกคนเป็นซาโตชิแน่นอน ปิกาจู บาโฟเมตไว้ลงตอนเคาน์เตอร์ ถ้าบาโฟเมตอีกฝั่งหนึ่งลงเราก็เอาบาโฟเมตลง ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่ง รอให้อีกฝั่งหนึ่งลงเยอะๆแล้วเอาบาโฟเมตออกมามันจะเข้ามันจะโอ้โหหนูมาอย่างนี้ มาครับหนูอย่างนี้ต้องเจอบาโฟเมตแล้ว เอ๊ะจริงๆหมีไม่ต้องเอาบาโฟเมตเนี่ยจริงเอาแค่ธนูยิงก็ได้นะนี่หมีพลาดนะครับแต่ไม่เป็นไรนี่บาโฟเมตคู่กับกิฟซี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีแค่ทางเดียวคือต้องส่งบาโฟเมตมาครับ ไม่งั้นแตกครับไม่งั้นเจอบาโฟเมตกูตีไอ้บาโฟเมตกูยืนโง่งั้นนะโอ้ย โอ้ตายแล้วบาโฟเมตแต่ไม่เป็นไรครับฐานมันก็เจ็บแล้วนี่เสร็จแล้วเราเอานี่มาลอยครับแล้วก็เอากอบบินโคบอลขออัญเชิญชิงโคโซกังมาแทงครับแล้วเดี๋ยวโคบอลก็จะยิงฟรีไอชิบหายแล้วตัวนั้นมาอีกแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงครับเราก็เอานี่เคลียร์ครับงามงามอ้าวเฮ้ยทำไมอีกกลุ่มหนึ่งมันไม่มาด้วยเอาชิบหายแล้วหมีโดนแล้วครับ อ๋อขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์เคลียร์ให้ คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแบบชนะชัวร์ๆก็เก็บไปเก็บหมีห้าแล้วก็บาโฟเมตแปดเป็นสิบสามครับแล้วลงทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวหมีจะรอเคาน์เตอร์ครับตอนนี้หมีไม่เล่นแล้วหมีรอเคาน์เตอร์ก่อน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ส่งอะไรมาเดี๋ยวหมีจะส่งหมาไปก่อนสิบสองโอ้ยเขาเขาเป็นนะเนี่ยเขาวางแผนลึกลึกล้ำว่า ลึกล้ำเหรอเพื่อน อ้าวเสร็จครับนี่เอานี่มากันก่อนเลยนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวหมีส่งบาโฟเมตไปซ้ายเลยครับเอ้ยเขาเอาบาโฟเมตไปสวยแล้วหมีหมีโดนแล้วไม่เป็นไรครับยังไงฝั่งซ้ายเขาเสร็จนะอ้าวเฮ้ยเขาเอาหนูมาเหรอโอ้โหสวยแล้ว เฮ้ยบาโฟเมตหมีไปใช้ท่าวะเออหนูตายหมดครับอย่างไรก็ขอได้ฟันสักสองทีก่อนตายวะเออ โอ้โหหมีเละแน่เลยว่ะมาครับเราเอาโคบอลมายิงบาโฟเมตเลยครับนี่นี่นี่สองยิงเลยครับ โอ้ยฝั่งขวาเขาเกือบแตกเหมือนกันแต่หมีน่าจะแตกก่อนแล้วแหละบาโฟเมตเขาไม่ตายโอ้ยเละครับวันนี้กู โอ้โห นั่นแหละครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าเขาเก่งอยู่นะเขามีฝีมืออยู่นะครับ หนูนี่มันกวนจริงๆเลยแต่หมีไม่มีนะ ไม่เป็นไรครับเราเอานี่ซ้ายไปเขาก็แตกแล้วเนี่ยแลกกัน อุ้ยโอ้โหเขารู้ครับไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวมีลองบาโฟเมตไม่น่าส่งเลยว่ะ เขาก็จะแตกอยู่แล้วอะ อ่ะเดี๋ยวหมีเอาซ้ายไปก่อนซ้ายแตกแล้วเดี๋ยวหมีเก็บฝั่งขวาแล้วบาโฟเมตลงเขาก็ตายเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งอ้าวหมีเอาโอ้โห สวยแล้วโอ้โหเขาเอานี้ลงเลยเหรอไม่เป็นไรครับเราก็เอานี่สาดเลยครับตายหมดเฮ้ยน้องหนูน้องเหนือ โอ้ยเขาบาโฟเมตลงสวยแล้ว เขาก็รู้เขาก็เขาเป็นนะเนี่ยเขารู้ว่าต้องลงหลังเสร็จเลยหมีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหมีเอาขอซ้ายก่อนโหเสียขวาไปแล้วอะ สวยละสวยแน่ๆสวยแน่ๆสวยแน่ๆนี่ครับบาโฟเมตจุดอ่อน เอากีกี้ไปเยอะๆเฮ้ยทำไมทางซ้ายมันยังไม่พังอีกวะ วันนี้มันอะไรวะครับเนี่ยโอ้ สับพังแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำลายขวาก่อนหมีลืมเลยถ้าถ้าอย่างนี้เราเราจะเสมอนะ โอ้โหแย่เลย โอ้โหถ้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องวัดครับเดี๋ยวต้องวัดนะ ฟังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาบาโฟเมตใส่ครับ เนี่ยตอนนี้เขาก็รออยู่หมีรู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านกู อ่ะเดี๋ยวหมีเอาโคบอลไปหล่อยเล่นครับ เขาอร่อยไม่ทันว่ะ แหมเขารู้ใจหมีไปทุกอย่างเลย เอาบาโฟเมตไปเลยครับช่างมันละอย่างนี้ต้องวัดดวงกันละ ถ้าเกิดเขาไม่มีใครมากั้นเขาก็โดนอ่ะ บาโฟเมตหมุนดิ ฟันอีกทีบาโฟเมตเนี่ยถ้าหมีฟันชนะเลยเรียบร้อย yes sir เห็นไหมเราเอาบาโฟเมตมาเคาน์เตอร์ได้นะครับบาโฟเมตเพื่อนๆท่องไว้เลยเป็นตัวเคาน์เตอร์อย่าไปลงก่อนถ้าเราลงก่อนเราจะโดน stun ก่อนครับเขาถ้าเกิดเขาเอาบาโฟเมตมาลงซ้อนอ่ะเราจะโดน stun แล้วเราจะตายเพราะเราจะโดนบาโฟเมตฝั่งเขาฟันก่อนห้าทีว่าเราจะสวนก็ครึ่งหลอดประมาณนี้นะครับ อันนี้เทคนิคเลยใครไปเล่นก็ชนะเฮ้ยโอ้โหมาถึงเขาตึงเลยว่ะอย่างเงี้ยคือบาโฟเมตมันมีจุดอ่อนคือเพื่อนๆเอาลงตัว ตัวกีกี้ครับเยอะๆเอาเอาไปเอาเอาไปกระทืบมันแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวพอมันฟาดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ลงต่อแค่นั้นเองอย่าให้มันเข้าถึงฐานครับงั้นชิบหายแน่ แค่นี้เห็นไหมจุดอ่อนบาโฟเมตก็คือเอาตัวกีกี้เอ่อตัวฆ่าบาโฟเมตดีที่สุดคือหนูหนูดีสุด โอ้ถ้างี้หมีลงลุยเลยครับอ้าวเดี๋ยวเจอบาโฟเมตกูบ้างแน่เดี๋ยวก่อน อ่ะยิงยิงลอยเลยครับยิงลอยเลยครับนี่โคโบมันดีตรงนี้เห็นนะโอ้ หมีโดนหายไป เหลือพันเดียวเลยเหรอโอ้โหเขาเล่นหมีหนักมากเลยว่ะเห็นไหมโคโบตัวแม่งแค่แค่แบบสามดาวแต่แม่งถึกชิบหาย โอ้ยไม่ไม่ต้องบาโฟเมตละใช้แค่ตัวเอาอันนี้เขาแลกครับแลกแลกเอาเด็กแลกก็แลกดีมา เฮียหมีพังก่อนนะเนี่ยเขาก็พังวะนี่โคโบมันยิงอะนะดูโคโบกันเอ้ยไอชิบหายโคโบแท็กมันมาตีหมีก่อนโหเอ้ยไม่น่าเลยไม่งั้นเขาบ้านก็พังแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราส่งไปดีเขาก็ตายเราก็พังเหมือนกันแลกกันไปแล้วกันเออนายก็พังเราก็พังโหถ้าเกิดตอนนี้มีบาโฟเมตลงขวานี่ชนะเลยแล้วเนี่ยเออไม่เป็นไรครับเขาต้องลงตรงนั้นหยุดกลับไปตอนนี้แหละเราจะเก็บ ทรัพยากรครับบาโฟเมต หมีไม่อยากลงก่อนเดี๋ยวหมีรอเขาก่อน อ่าเขาลง steam ไปแล้วเหรองั้นก็บาโฟเมตไปเลยครับ steam มันจ่ายสี่ ฟันไปเลยบาโฟเมตบุกเข้าไปอ้าวเอานี่มาเหรอโอ้โหไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโคโบมาช่วยบาโฟเมตนี่บาโฟเมตไม่รู้จักราชาผู้ยิ่งใหญ่เหรอเขาฟาดสองทีเท่านั้นแหละ บาโฟเมตเขาเขาไม่มีบาโฟเมตลงก็เอาโคโบมาหน่อยครับ เสร็จข้าพระเจ้าอย่างนี้บ้านแกพังเนี่ยแมงวันแมงวีกูปาหมดแล้วบาโฟเมตเออตีไม่ทันโอ้โหเอ้ย เห็นปะโคโบหลอยฟรี <laughs> หลอยฟรีครับเออเห็นนะเขาเขาเลยต้องรีบจ่าย coin มาลงเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรหมีไม่ได้เพราะว่าหมีของหมีก็จะบุกเข้าไปต่อ เสร็จแล้วเอาหมาอีกตัวน่าจะตายแล้วแหละ Time up แล้วครับ อ่าหมีให้หมีให้กลางเลยเอาตุ๋ยไปไอตัวนี้มันตีแรงก็จริงแต่มันมีปัญหาครับคือ เฮ้ยเฮียเขาโบโฟเมตมาเลยนี่หว่า ไม่เป็นไรครับแล้วก็นี่ตุ๋ยอ่ะเดี๋ยวหมีเก็บเนี่ยคอยแปดแล้วเดี๋ยวหมีรอไปเอาโบโฟเมตลงหมีก็ชนะเลย เฮ้ยกูพังนะเนี่ยไม่เป็นไรแลกกันมา อ่ะให้แลกเลยมา หมีแลกเลยครับมากูก็บ้านมึงเหมือนกันมา เห็นปะทางสะดวกเขาเขาเขาลืมครับเขาเขา เขาเน้นขวาไปเออเจอบาโฟเมตจามเขียมเออแปดร้อยสี่สิบเออสาดเข้าไปเอาตอนนี้ อ่ะสตรีมเมอร์บุกไปไม่เป็นไรครับเอาเลยแลกกันมาเดี๋ยวรู้ว่าใครตายก่อนอ่ะให้เลย อ่ะเนี่ยเห็นนะใครตายอ่ะเอาดิอ่ะ ถ้าเกิดอ่ะเราโคโบลีเดอร์มายิงหลอยฟรีครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตัวการเห็นนะยิงยิงฟรี โอ้สบาย เกมนี้หมีมองว่าอยู่ที่ความชำนาญกับความโปรครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปแบบว่าตอนโค้ดเบต้าหมีผ่านมาเยอะไงมันก็เจอมาเยอะอะเจ็บ ใช้คำว่าเจ็บมาเยอะครับ ลองเทคนิคหมีไปเล่นดูโอกาสชนะหมีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะแบบมองเกมอีกฝั่งหนึ่งได้ถ้ามองอุ้ยคุณเอกพงศ์ เอ่อถ้าเรามองเกมอีกฝั่งหนึ่งได้เราก็มีโอกาสชนะโอ้ถ้าอย่างนี้หมีเอาโคบอลลงก่อนบาโฟเมตตามจบเลยอันนี้หมีจะหลอกเขาครับนี่ โอ้เขาไปลงตรงซ้ายแปลกๆว่ะ เสร็จกูแล้วเนี่ย ไปเลยครับบาโฟเมต แลกไปเลยครับไม่เป็นไรเราคุ้มมาอยู่แล้วนี่ส่งตัวจามไปเนี่ยถ้าเกิดตอนเนี้ยโอ้นี่เขานี่จะแลกกันเลยนี่ว่าอ่ะหมีก็ส่งแมงวันมากันแค่นี้ครับ โอ้เขากะพังเลยแต่ว่าเขาพังก่อนนะทางซ้ายอ่ะนี่เดี๋ยวหมีมีลูกธนูครับ อะไรเรา เรียบร้อยแผนของนายพังแล้ว เออเรียบร้อยโหเขาเอาของขวามาว่ะคนนี้เขาน่าจะเป็นนะเนี่ย ผมเขานี่หมีโดนซ้ายโดนขวาเลยว่ะ เละนะเนี่ยหมีอ่ะเมื่อกี้ไม่มีคอยเรียกเราด้วย โอ้โคโบมันยิงไม่ทันอยู่แล้วมันยิงทีละตัวอ้าแย่แล้วครับโดนซ้ายแน่นอน โอ้โห เนี่ยเห็นไหมข้อดีของกีกี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเราเราไม่มีคอยแรกก็เท่านั้นนะ อ่ะเอาเลยครับเต็มที่ มีมีเป้าหมายมากกว่านั้นเดี๋ยวก่อน อ่ะให้ก่อนเลยเอาไง อ่ะไม่เอาลงก่อนเลยอ่ะ อ่าเขาเรียกหมูมาแล้วครับหมูสี่ตัวทำอะไรเราไม่ได้หรอครับ โอ้โหแต่ก็พังว่ะ โอ้ มาแล้วครับราชาปีศาจบัฟโฟเมตยิงเข้าไปเลยครับ โอ้โหว่าแล้วเขาต้องใช้แต่ไม่เป็นไรครับ กูขอสักสี่กึดขอแค่สี่กึดเท่านั้นนี่ไงสับไปแปดร้อยสี่สิบสับไปอีกทีครับโคโบยิงฟรีโคโบยิงฟรีเออโคโบยิงฟรี ไม่ได้ยิงฟรีแล้วแหละมันมาแล้วน้องหมูเออโดนตุ๋ยไปทีครับ มีคงต้องยิงอ่ะไม่มีทางเลือกนะครับคือ เฮ้ยพูลิงมันไม่โดนวะ เอาแล้วไงไม่เป็นไรครับถ้านี้ไม่มีคนกันเขาก็พังอ่ะเอาดิ มีคนกันนี่เอง แหมเล่นตัวเล็กเต็มเลยนะพี่ชาย เล่นกันอย่างนี้ก็แย่ดิหมีก็พังดิวะบ้านกู โอ้โห เอาไปหลอยฟรีครับยิงฟรีหลอยฟรี อ้าวมาเยอะอย่างนี้เสร็จครับเออเนี่ยข้อเสียของตัวเล็กๆคืออะไรรู้ปะ โอ้โหมันบุกเข้าไปไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหมันกันดีมากเลยงั้นเดี๋ยวหมีเล่นตรงนี้เลยมันไส้ละ มาแล้วครับบาโฟเมต stun มันทีเออ stun แล้วก็เอานี่ปิดครับเออนี่ โอ้โหมันกันกูจริงๆเลยไว้ให้ตายดิ โอ้โหบาโฟเมตไม่เป็นไรครับเราบุกเข้าไปครับตอนนี้ป้อมเขาพังแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีเจ้าบุกซ้ายบุกขวาเลยครับแลกกันไปเลยมาถ้านายจะเอาแบบนี้ได้ครับมาแลกกันไปเลยมาดูซิว่าตัวเล็กตัวจิ๋วใครจะตายก่อนกันเอาดิอ้าวนายมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือไอ้พวกหนูพวกนี้มันฆ่าง่าย เกมนี้พยายามกันโกเลมให้ได้เยอะที่สุดครับเห็นป่ะหมีได้โกเลมอีกตัวหนึ่งกันโกเลมตัวหนึ่งได้เราก็ชนะไปแค่นั้นเองเขาก็ไม่มีเกมเขาไม่มีทางเลือกต้องบุกอย่างเดียว โอ้อะไรชนะล้วนๆเลยอ่ะโอ้ มาเลยหมีลองให้ดูอีกตาหนึ่งพอแล้วลองลองเอาลองจัดตัวแบบหมีลองไปเล่นดูครับ ถ้าเกิดสมมติมีมีหนูขาวที่เรียกมาเป็นสิบตัวตัวนั้นก็ดีนะตัวนั้นก็ดีนะเอาไว้ฆ่าพวกบาโฟเมตผ้าพวกคีเมล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เราดูจังหวะเขาก่อนดูจังหวะเขาก่อน อ่าเราเต็มแล้วอย่างนี้เขาไม่เปิดบุกครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขามาลงซ้ายหมีก็จะเอาบาโฟเมตกับไอ้นี่ไปเลยจบอ่ะอย่างอย่างที่คาดการ แลกกันไปแล้วกันมาบาโฟเมตอัญเชิญราชาปีศาจชิงโคโชกัง โอ้เขาเขารู้ว่าหมีต้องมาแบบนี้ว่ะ เขาก็เลยมากันว่ะแต่ไม่เป็นไรครับป้อมเขา ป้อมเขาเจ็บแล้วอะ บาโฟเมตสับเข้าไปหนึ่งจังหวะบาโฟเมตสับเข้าไปหนึ่งจังหวะบาโฟเมตจับเข้าไปสองจังหวะบาโฟเมตสับสับโอ้โหทีเดียว เกือบหวานเจี๊ยบเลยเกือบหวานเจี๊ยบเลยเกือบหวานเจี๊ยบโอ้ยโหหมีไม่น่าเอาหน้าเอาโคโบไปหล่อยยิงทางขวาหมีก็พังเหมือนกันว่ะแลกกันไปแล้วกันไป แตกแน่นอนครับเราขวาแล้วเอาเขาก็ต้องแตกเหมือนกันไปแลกกันไปเพื่อน ชิงโคโชกัง ไอเดวิลโดชีแม่งเก่งว่ะมีเห็นหลายทีแล้ว นี่มันจะตีอ่าเรียบร้อยครับต่อไปเราเอาซ้ายก่อนเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บสิบสามคอยรอเลยครับอ่าเดี๋ยวเขาต้องวิ่งมาใช่ไหม ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะกันไปก่อนแล้วกัน โอ้เขาหมีมาแล้วว่ะ นะไม่เอาดีกว่า เพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาเอานี่กันได้ อ่าแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไปอ่ะแลกกันไปโอ้ถ้าเกิดตอนนี้เรียกบาโฟเมตได้นะพี่ชายพี่ชายแหลกแน่ๆอ่ะอ่ะอ่ะให้เขาได้ใจไปครับเดี๋ยวจะเอาบาโฟเมตออกมาหล่อๆเลย ไปอัญเชิญชิงโคโซกันราชาปีศาจบาโฟเมตยา บาโฟเมตมาแล้วครับตอนนี้อ่ะเราเอากิกี้ไปช่วยบาโฟเมตคุงด้วยครับเอออะไรไอเดวิลดูชี้เหรอกูฟันหัวขาดหมดอ่ะเนี่ยนะถ้าจังหวะนี้เขาไม่เอาอ้าวเราลงอันนี้ครับ defense ไปครับ ถ้าเขาจังหวะนี้เขาไม่เอาบาโฟเมตมาสวนเราก็ชนะแน่นอนนะครับ เอาเราทำไงต่อครับอันนี้เอา Kobold Leader ไปยิงหลอยครับ ตอนนี้จังหวะของเราคือเขาให้เราบุกอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เราบุกเลยครับใส่ซ้ายใส่ขวาออกมาให้หมดเลยครับ ไงนะโดน Kobold Leader ยิงฟรีเลย เอาบาโฟเมตวิ่งไปไหนอะโอ้โหไปตามหมีตายแล้วบาโฟเมตคุงโอ้โหแต่ไม่ต้องห่วงครับบ้านเขาจะพังแล้ว <laughs> เรียกบาโฟเมตตอนนี้ไม่ทันแล้ว Kobold Leader ยิงมันนี่เนี่ยลูกธนูอีกกึนี่ไงเออเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าเราสามารถเอาลูกธนูตรงนี้ไปยิงห่อก็ได้ด้วยนะครับอย่างที่หมีทำตะกี้ อ่ะก็โอเคครับเอาเอาไปว่าเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูครับเทคนิคนี้รับประกันว่าชนะแน่นอนนะครับประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขสามอาชีพ balance เหมือนกันเล่นได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นหมีก็เล่น Archer อ่ะแล้วเจอกันนะครับ